Do you believe in magic?
มิราคูลัสคืออัญมณีทรงพลังที่มาสเตอร์ฟูเป็นคนดูแลตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมา มันถูกใช้เพื่อปกป้องโลกจากความชั่วร้าย ด้วยอัญมณีนี้มันเปลี่ยนคนธรรมดาให้มีพลังมหัศจรรย์เป็นซูเปอร์ฮีโร่ นี่คือจุดที่มาริเนตและเอเดรียนเข้ามามีส่วนสำคัญ พวกเขาอาจดูเหมือนวัยรุ่นทั่วไป แต่ด้วยพลังของมิราคูลัส พวกเขากลายเป็น Ladybug และแคทนัว
Stronger! Together! Yeah!
แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ใช้พลังก่อประโยชน์ฮอกมอสเป็นผู้ครอบครองมิราคูลัสแห่งความโกลาหล และพลังของอัญมณีนี้สามารถสร้างอาคูมาออกมาได้ ผีเสื้อรัตติกาลพวกนี้สามารถเปลี่ยนคนที่มีความโกรธในใจ ให้กลายเป็นปีศาจร้ายทำให้ชะตาของโลกตกอยู่ในอันตราย มันขึ้นอยู่กับ Ladybug และ Cat Noir แล้ว ที่ต้องหยุดฮอกมอสและทำลายแผนร้ายของมัน และระหว่างที่ช่วยโลก ทั้งสองก็ต้องช่วยเหลือกันและกันด้วย ฮีโร่มหัศจรรย์ Ladybug และ Cat Noir The Movie เปิดรอบพิเศษวันนี้ฉายจริง 4 มกราคมในโรงภาพยนตร์